อืมอะไรอะลูกดูอะไรกัน ดูอะไรกันฮะดูปลาหมึกเหรอเดี๋ยวให้แม่ดูสิ แม่ซื้อปลาหมึกมาเคยเห็นไหมเคยเห็นปลาหมึกไหม ดูสิมันคือตัวอะไรเนาะ มันคือตัวอะไรวะ <laughs> ดูสิไม่เคยเห็นปลาหมึกดูสิดูปลาหมึกอ่ะเช็คดูสิมันตายหรือยังลูกมันตายหรือยังดูสิ อืม มันตายยังเนาะ มันตายหรือยังเอ่ย อืม อืม เอามือเอามือไปเขี่ยเขี่ยดูนะ <laughs> โอ้ย <laughs> มันตื่นมันตื่นมันตายแล้วลูกมันตายแล้วมึงมึงมึง ให้แม่ดูให้ดูให้แม่ดูให้มันตัวอะไรบ้าให้แม่ดูให้สิ เอาไหม อันนี้ นั่นปลาหมึกน่ะดูสิ เอาไหมแม่ให้กินแม่ลวกให้กินกินไหม บ้างบ้างบ้างให้แม่ดูก่อน มันแข็งมันมันยังไม่สะอาดหรอกไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เอาไปล้างดีๆก่อน <laughs> เต้นดองดอง เอาตัวมา เขาจะชอบกินอาหารคนนะแมวพวกนี้นะกินอาหารตัวเองแล้วก็กิน เขาจะกินนั่นนั่น เขาจะชอบกินไก่ไก่อบนะนะไก่อบไก่ทอด แมวแมวสองตัวเด็กสองตัวนี้มันชอบกิน เอ้าเอาตัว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 